สวยไหม น่าจะสวยแหละโอ้ย มอทีส มอทีสต้องมาแล้ว สวัสดีครับบาฮูบเดียวพกพาวันนี้ผมมินบารยองนะครับจะมาตอบคำถามให้น้องคนนี้นะเขาบอกว่าหมอที่ต้องมาแล้ว น้องชายเข้าใจได้ผิดหรือเปล่า มึงต้องพูดว่าหมอทีอีกแล้วเลย กูว่ากูลงคลิปหมอทีนี่บ่อยมากๆเลยนะไอ้กลางแขนเนี่ย มึงอยากดูเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรพี่ฝึกอยู่แล้วเดี๋ยวพี่จัดให้สามเซตเหมือนเดิม ก็วันนี้มาดูว่าพี่มินจะทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่ทำได้ดีนะ โอ้ตอนนี้ฝึกแต่พื้นฐาน เอาหุ่นอย่างเดียว ปัง เอาหุ่นแล้วเก็บความแข็งแรงไว้ ถ้าอยากนี่ไม่ค่อยได้ฝึกก็ ตัดเผลอไปตัดหนวดทิ้งเนี่ยไม่ได้ไว้ไม่เลยต้องใส่เสื้อเนี่ยนะ เดี๋ยวเราโชว์กันก่อนเลยเป็นหมอทีด ธรรมดาไม่ต้องใส่ไข่แล้วเดี๋ยวไปใส่ไข่เซตสองเซตสาม มาทุกคน ขอแมกนีเซียมเยอะๆมา โหยังหนาดูดิ <laughs> แมกนีเซียมช่วยได้ ทุกคนหมอที่ใช่ไหมน้องชายจัดไปเซตแรกสวยๆ หรือเปล่าอีกทีนึงเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะสวยหรือเปล่า <laughs> สวยไหม น่าจะสวยแหละโอ้ย ปัง ก่อนนี่ก็เป็นเซตแรกเออ แต่มันไม่ค่อยเจ็บแล้วนะ หลังจากที่กลับมาฝึกได้พักหนึ่งมันก็ไม่ค่อยเจ็บละ ตอนนี้ก็สามารถฝึกได้ปกติ มันไม่ตึงแบบอื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหนื่อยมันหนัก มันยังเหนื่อยยังหนักอยู่ เซตที่สองจะพยายามเดินขึ้นแล้วกัน เราจะมาเหมือนเดิมไม่ได้มันไม่ใช่สไตล์เราเราต้องมีท่าทาง เราต้องฝึกด้วย ฝึกให้นานฝึกทำไมฝึกไปโชว์ใครฝึกเก่งให้นานใช่ไหม เอ้ยไม่ต้องเพิ่มเวทด้วยกัน พัฒนาท่าฝึก จ้ะเดี๋ยวเราจัดไป <laughs> โคตรขี้โม้เลยกูจะทำได้หรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย พูดแล้วต้องทำได้มิ้น อันนี้พยายาม เอาบาร์มาชิดๆหน่อยนะ มาทุกคนมาดูเซตสองกัน เราไปแบบไวๆเลย โอ้ยพอเดินขึ้นเก่งไม่ได้นานเลย โอ้ย เฮ้ยเริ่มตึงเซตสอง เมื่อกี้เซตแรกยังไม่ตึงเลยมาตึงเซตสอง เดี๋ยวมาดูเซตที่สามนะทุกคนรอบนี้เดี๋ยวหกสูง หกสูงขึ้นไปเลย ข้อต่อนะ ผมตึงข้อต่อนะตอนนี้หัวไหล่ไม่มีอะไรละ หน้าองหน้าอกนิดๆหน่อยๆ แต่ข้อต่อนี่คือหนักสุด <laughs> ข้อต่อแขนเนี่ย คือหนักสุดนะ full planche ของผมนะถ้าฝึกสามประมาณห้าเซตอะตีมสักห้าเซต ถ้าฝึกแบบไม่ถ่ายคลิปอะถ่ายคลิปสามเซตพอแล้ว ห้าเซตโอ้โหเซตสี่เซตห้ามันน่าเกลียด สภาพผมอะเชื่อเหอะ มันไม่สวยหรอกเอาสามเซตเนี่ยกำลังดี มาเซตที่สามหกสูง ลงมาหมอที่ พี่จัดให้ อยากถอดเสื้อนะเดี๋ยวรอหนวดยาวอ่ะ ใส่เสื้อไปก่อน โชว์แผ่นหลังนะหน่อย เป็นไงทุกคน รอบนี้น่าจะดีกว่าครั้งที่แล้วที่ทำแบบผมว่าฟอร์มน่าจะดีกว่ามั้ง <laughs> เฮ้ยดีกว่าดีกว่า หกสูงไป ดูแขนตรงตลอดด้วยหกสูง โอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนเจ็บหลัง โอ้ พอแขนตรงมันต้องแอนหลังช่วยตอนขึ้นหกสูงไงทุกคน ถ้าแขนงอมันเกร็งไปตัวตรงๆได้ เดี๋ยวมันใช้หลังล่างเยอะเดี๋ยวเราเจ็บนะเราก็ต้องอย่าไปฝืนมันมากเอาเท่าที่ไหว แก้ตัวด้วย แมนทีธรรมดาอีกสักทีแล้วกัน ไปเลยไม่ต้องพัก พักกันหน่อยก็ได้ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละ ขอเลยมานักหนาไม่รู้เดี๋ยวมี iron cross อีก หัวจะปวด ถอดเสื้อโชว์หน่อยดีกว่า โอ้
คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถาม street workout เพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ